วางแผนเรื่องหนี้ยังไงให้สามารถกู้ผ่านได้และผ่อนไหวด้วย สวัสดีครับเทสนะครับธนสิทธิ์ปังสมบูรณ์สุขคลิปนี้เนี่ยนะครับจริงๆต้องบอกว่าเป็นประเด็นคำถามนะฮะที่มีหลากหลายคนเนี่ยสอบถามเข้ามาทั้งในแฟนเพจ Facebook ของ Lumpsum ก็ดีเนาะทั้งในคอมเมนต์ต่างๆรวมถึงลิงก์คำถามที่เราเนี่ยแปะเอาไว้ให้นะครับว่าหากใครมีคำถามสงสัยตรงไหนด้านการเงินอยากรู้เรื่องอะไรสามารถกดคลิกลิงก์นี้เข้ามาสอบถามได้ซึ่งหากใครนะครับมีคำถามตรงไหนเนาะก็เน้นย้ำเช่นเคยนะครับสามารถกดคลิกลิงก์ด้านล่างเนี้ยเพื่อเข้ามาสอบถามปัญหาเกี่ยวกับการเงินได้เลยนะครับหรือว่าข้อสงสัยต่างๆก็ได้นะครับซึ่งลิงก์นี้เดี๋ยวผมจะเข้าไปดูซึ่งมันก็อาจจะเร็วกว่าการที่ผมจะเข้าไปดูใน inbox นิดนึงเนาะดังนั้นแล้วหากใครเนี่ยสงสัยอะไรนะฮะก็สามารถกดคลิกลิงก์เข้ามาสอบถามคำถามด้านการเงินได้เลยโอเคทีนี้นะครับก็ต้องบอกว่าประเด็นวันนี้ที่เราอยากพาทุกคนมาชวนคุยกันก็คือเกี่ยวกับประเด็นเรื่องของหนี้นะครับก็มีหลากหลายคำถามเลยตั้งแต่จะรวมหนี้ยังไงนะฮะวางแผนจัดการหนี้ยังไงรวมถึงบางคนคือกู้มาแล้วกู้ผ่านแล้วแต่ว่าเฮ้ยยังเกิดปัญหาหนี้วนอยู่วนไปวนมาไม่รู้จบเพราะว่าหลายๆครั้งเนี่ยเราอาจจะเกิดการมองในเรื่องของดอกเบี้ยนะครับมองในเรื่องของจำนวนเงินนะครับแต่อาจจะหลงลืม point บางอย่างซึ่งวันนี้ผมก็เลยอยากพาทุกคนมาชวนคุยกันนะครับว่าถ้าเราเนี่ยนะฮะต้องการขอสินเชื่อก็ดีหรือว่าต้องการจะจัดการหนี้ที่เรามีอยู่ตอนนี้เราควรที่จะต้องคำนึงถึงประเด็นอะไรบ้างนะครับซึ่งมันอาจจะเป็นประเด็นเป็น point เล็กๆแต่เชื่อว่าตรงนี้มันจะสามารถทำให้คุณเนี่ยวางแผนจัดการหนี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพแน่นอนจะมีอะไรบ้างนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันในคลิปนี้ครับเมื่อเราพูดถึงเรื่องของสินเชื่อนะครับหรือว่าการกู้ต่างๆประเด็นแรกเลยที่เรามักจะนึกถึงกันคือเรื่องของอะไรแน่นอนนะฮะก็คงไม่พ้นในเรื่องของอัตราดอกเบี้ยถูกไหมแต่ว่าจริงๆแล้วนะครับต้องบอกว่าอัตราดอกเบี้ยเนี่ยสำคัญเพราะว่ามันก็เหมือนเป็นดอกเบี้ยที่เราจะต้องจ่ายให้แบงก์เนี่ยเพิ่มขึ้นเนาะหรือว่าเงินที่เราจะต้องจ่ายในต่อเดือนเนี่ยสูงขึ้นแต่ว่าหลายๆครั้งถ้าเรามองเรื่องของอัตราดอกเบี้ยทางเดียวมันอาจจะเป็นประเด็นสำคัญที่ทำให้คุณเองเนี่ยไม่สามารถกู้ขอสินเชื่อผ่านได้นะครับรวมถึงมันอาจจะทำให้คุณเนี่ยเกิดปัญหาเรื่องหนี้เรื่องของการเงินเนี่ยวนกลับมาซ้ำๆซึ่งเดี๋ยวเราไปดูในตัวอย่างกันครับทีนี้นะครับผมก็ลองยกตัวอย่างขึ้นมาให้ดูว่าหากคุณต้องการกู้เงินมาอยู่ที่ประมาณ 100,000 บาทเนาะนะครับสมมติเรากู้เงินมาเนี่ยอยู่ที่ 100,000 บาทด้วยอัตราดอกเบี้ย 10% ต่อปีนะครับถ้าตีเป็นแบบว่าตัวเลขยอดชำระเนี่ยเท่ากันคุณจะผ่อนต่อเดือนเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 8,900 บาทซึ่งเบ็ดเสร็จแล้ว1ปีถ้าคุณปิดสินเชื่อก้อนนี้ดอกเบี้ยทั้งหมดที่คุณเสียไปเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 5,358 บาทเท่านั้นนะครับทีนี้ก็เลยอาจจะทำให้ใครหลายๆคนนะครับรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าสมมติเราต้องกู้เราต้องหาที่ที่มันมีอัตราดอกเบี้ยที่ค่อนข้างต่ำถูกไหมอันนั้นคือสิ่งที่ถูกและสิ่งที่ควรทำนะครับแต่หลายๆคนอาจจะเลือกใช้อีกวิธีหนึ่งครับคืออัตราดอกเบี้ยตรงนี้มันต่ำแล้วแต่ว่าเราเลือกที่จะผ่อนต่อเดือนเนี่ยค่อนข้างเยอะทีนี้นะครับมันก็เป็นหนึ่งสาเหตุเหมือนกันที่อาจจะทำให้หลายๆคนเนี่ยพอ ทางธนาคารเขาคำนวณดูแล้วจากรายรับของเรากับยอดผ่อนตรงนี้รวมถึงภาระต่างๆที่เขาสอบถามกับทางเราอะเนาะมันก็อาจจะทำให้พอคำนวณแล้วนะฮะยอดผ่อนต่อเดือนของคุณเนี่ยมันอาจจะตึงไปเลยเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้คุณเนี่ยไม่สามารถขอสินเชื่อก้อนนั้นได้ซึ่งเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวเราลองมาดูตัวอย่างที่2กันคือถ้าสมมตินะเงินเดือน 30,000 เงินเดือน 30,000 นะครับผ่อนภาระตรงนี้จากวงเงิน 100,000 เนี่ยเดือนละ 8,900 ตรงนี้ก็คงไม่มีปัญหาถูกไหมแต่ว่าถ้าตัวเลขนั้นเนี่ยคุณขอเยอะขึ้นล่ะจาก 100,000 อ่ะไม่พอเนาะต้องการเป็น 200,000 เพื่อไปปิดไปรวมหนี้ไปเคลียร์บัตรต่างๆด้วยวงเงิน 200,000 นะครับทีนี้ผ่อนต่อเดือนมันจะอยู่ที่ประมาณ 17,600 นะครับซึ่งหากคำนวณไปแล้วเปรียบเทียบกับรายได้ของคุณเนี่ยมันเกินจาก 50% ขึ้นไปรวมถึงรายจ่ายอื่นๆที่คุณมีที่เขาได้สอบถามคุณมาเนี่ยมันอาจจะเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้คุณเนี่ยไม่สามารถกู้ผ่านได้ซึ่งตรงนี้ด้วยวิธีการสมมุติถ้าจำเป็นจะต้องการเงินก้อนนี้จริงๆเราอาจจะเลือกยืดระยะเวลาการผ่อนหนี้เนี่ยยาวออกไปยกตัวอย่างเช่น สมมุตินะครับด้วยวงเงินนะฮะเท่าเดิมคือ 200,000 บาททีนี้ยืดระยะเวลาออกไปจาก12เดือนเนี่ยกลายเป็น24เดือนแต่สิ่งที่มันมักจะตามมาด้วยก็คือในเรื่องของตัวเลขอัตราดอกเบี้ยคือเดิมเนี่ยอันนี้ผมยกตัวอย่างนะครับก็คืออัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ประมาณ 10% ซึ่งโดยปกติแล้วนะครับอัตราดอกเบี้ยที่เป็นแบบระยะสั้นเขาจะคิดอัตราดอกเบี้ยของคุณเนี่ยค่อนข้างต่ำพอมันสูงขึ้นมาพอมันนานขึ้นเนาะเขาก็จะคิดอัตราดอกเบี้ยคุณเนี่ยค่อนข้างแพงขึ้นซึ่งตรงนี้อาจจะทำให้หลายๆคนเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยงั้นเดี๋ยวเราบีบรัดตัวคือยื่นไปเลยนะครับแล้วแบบรีบผ่อนให้หมดซึ่งผ่อนไหวหรือเปล่าไม่รู้นะครับอันนี้มันเป็นสาเหตุสำคัญที่อาจจะทำให้หลายๆคนเนี่ยเกิดปัญหาเรื่องของการเงินตามมาแล้วมีโอกาสที่จะกู้ไม่ผ่านดังนั้นตรงนี้นะครับผมก็แนะนำว่าถ้าสมมติจำเป็นที่จะต้องวงเงินนี้จริงๆต้องการที่จะกู้จริงๆแล้วลองคำนวณดูแล้วเนี่ยในเรื่องของยอดผ่อนต่อเดือนเนี่ยมันเกินครึ่งจากรายได้ของคุณไปแล้วผมแนะนำว่าลองยืดระยะเวลาให้นานขึ้นกว่านี้นิดหนึ่งเช่นยกตัวอย่างเมื่อกี้คือ12เดือนเนาะกลายเป็น24เดือนซึ่งพอตรงเนี้ยจาก12เดือนเนี่ยที่มันต้องผ่อนเดือนละ 17,000 มันยืดออกมามันอยู่ที่ประมาณ24เดือนซึ่งมันผ่อนเดือนนึงเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ 9,700 ซึ่งหากตรงนี้นะครับคุณผ่อนตามนี้ไปทั้งหมดคุณจะเสียดอกเบี้ยเนี่ยอยู่ที่ราวๆประมาณ 31,000 ซึ่งหากเปรียบเทียบกันแล้วกับ1ปีด้วยอัตราดอกเบี้ยที่สูงขึ้นด้วยแล้วก็ยอดผ่อนที่ต่ำกว่าด้วยเนี่ยมันก็เลยอาจจะทำให้คุณเนี่ยเสียดอกเบี้ยจาก 10,000 กลายเป็น 30,000 เลยก็คือเพิ่มขึ้นอีกประมาณ2เท่าเนาะแต่ว่าสินเชื่อประเภทนี้ที่เป็นสินเชื่อรวมหนี้ก็ดีนะครับหรือว่าพวกสินเชื่อบ้านตรงนี้มันเป็นอัตราดอกเบี้ยแบบลดต้นลดดอกซึ่งโดยปกติแล้วนะฮะอัตราดอกเบี้ยแบบเนี้ยส่วนใหญ่แล้วมันเป็นลดต้นลดดอกหมดแหละยกเว้นอัตราดอกเบี้ยของรถเนาะดังนั้นแล้วตรงนี้เมื่อคุณเลือกที่จะยืดระยะเวลานานเสร็จแล้วเนี่ยพอคุณเริ่มมีสภาพคล่องมากขึ้นหรือเดือนไหนมีเงินเอ็กต้าเพิ่มเข้ามาคุณก็ใส่เข้าไปอ่ะสมมตินะเดือนนี้เงินเพิ่มเข้ามาอ่ะอีก10,000กว่าบาทผมก็เปลี่ยนจาก 9,000 เนี่ย จ่ายเพิ่มนะครับกลายเป็น 20,000 อัตราดอกเบี้ยจาก 31,000 ตรงนี้มันก็ลดลงไปอีกสมมติตรงนี้ มีเพิ่มอีกหยอดเข้าไปเพิ่มเป็น 20,000 เห็นไหมว่าอัตราดอกเบี้ยมันก็จะลดลงอีกแต่ถ้าสมมติเดือนไหนเนี่ยนะครับมันไม่มีเอ็กซ์ต้าพิเศษเข้ามานะครับมันก็จะทำให้คุณเนี่ยสามารถผ่อนได้ก็ไม่ต้องเบียดตัวเองมากเกินไปแล้วก็ด้วยวงเงินตรงเนี้ยที่คุณกู้เนี่ยเมื่อมันคำนวณมาแล้วเนี่ยมันไม่ถึง 50% มันก็มีโอกาสทำให้คุณเนี่ยกู้ผ่านได้นะครับอันนี้ก็เป็นทริคเล็กๆที่ลองเอาไปคำนวณดูแล้วกันว่าหากใครกำลังวางแผนที่จะรวมหนี้ก็ดีวางแผนที่จะกู้หรือขอสินเชื่อต่างๆนะครับก็ลองเลือกระยะเวลาที่นานขึ้นมานิดนึงมันอาจจะเสียดอกเบี้ยเนี่ยสูงนิดนึงแต่ว่ามันจะทำให้คุณเนี่ยมีโอกาสผ่านสูงแล้วก็ผ่อนไหวแบบชัวร์ๆแล้วมีเงินเมื่อไหร่เดือนไหนมีเอ็กซ์ต้ามีพิเศษเพิ่มเข้ามานะครับก็หยอดเพิ่มได้เพราะว่ามันเป็นแบบลดต้นลดดอกดอกเบี้ยคุณเนี่ยก็จะลดลงไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นทริคเล็กๆที่อยากเอามาฝากทุกคนในวันนี้ครับทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นทริคในการวางแผนจัดการหนี้นะฮะรวมถึงหากใครกำลังมีแผนที่จะขอสินเชื่อต่างๆซื้อรถก็ดีซื้อบ้านก็ดีนะฮะหรือแม้แต่ขอสินเชื่อเงินสดออกมาเนี่ยนะครับก็ลองเอาไปปรับใช้ลองเอาไปวางแผนกันดูแล้วกันเนาะเพราะว่าหลายๆครั้งเนี่ยบางทีเรามองแค่ตัวเงินที่เราอยากได้มองในส่วนตัวยอดผ่อนที่วันนี้เราคิดว่าผ่อนไหวนะครับรวมถึงอัตราดอกเบี้ยแต่ว่าเราอาจจะหลงลืมไปนะครับว่าเฮ้ยถ้าสมมติเราเลือกแบบนี้นะครับแบงค์เขาอาจจะมองว่าเฮ้ยคุณอาจจะไม่ได้มีความสามารถจริงๆก็ได้เพราะก็อาจจะต้องบอกว่าคุณกับแบงค์เราก็ไม่ได้รู้จักกันถูกไหมนะครับดังนั้นแล้วตรงนี้ก็ลองวางแผนนะครับเพื่อให้การจัดการหนี้ของตัวคุณเองหรือแม้แต่การขอสินเชื่อเนี่ยให้ได้ประสิทธิภาพสูงสุดก็ลองเอาไปปรับใช้ให้เหมาะสมสำหรับตัวเองละกันโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้เนาะนะครับหากใครมีคำถามตรงไหนสงสัยเพิ่มเติมนะครับสามารถคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยหรือว่ากดคลิกลิงก์นะครับเพื่อเข้ามาสอบถามปัญหานะฮะเกี่ยวกับด้านการเงินนะครับรวมถึงคำถามข้อสงสัยต่างๆก็สอบถามเข้ามาได้เนาะส่วนคลิปหน้าผมจะเอาความรู้การเงินดีๆอะไรมาฝากอีกเนี่ยก็ฝากติดตามด้วยนะครับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ